ไปดีมาดี Channel1928 ขอแนะนำอีกหนึ่งเหรียญนะคะ นั่นคือเทพกุมารเสื้อขาวหรือแปะอีเซียนทงค่ะ จัดสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จำนวนที่ท่านเห็นนะคะ นั่นคือจำนวนการจัดสร้าง แต่ไม่ใช่จำนวนที่เหลือของศาลเจ้านั่นเองสำหรับท่านใดรีบสนใจนะคะ รีบสั่งจอง ในวันนี้เปิดให้จองค่ะ ก็คือวันที่ 15 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกานะคะ แอดไลน์กลุ่มของสมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์ไว้เลย ช้าอดหมดนะ และทุกเหรียญนะคะ มีการกำกับแล้วก็การลงมาทำพิธีค่ะ ด้วยองค์เองขององค์เทพกุมารเสื้อขาวหรือแปะอีเซียนทงค่ะ ไปดีมาดี 1928 เราบอกเลยว่า เทพกุมารเสื้อขาวก็ไม่แพ้กุมารของไทยนะคะ บอกเลย
อ๋อ
อ่า
โอ้
ปั๊มไม่อะไร
แต่ว่ามันพระอาจารย์ตอนนี้มันจะไม่เห็นอะไรพวกนี้นะ
ไม่ปั๊มอีกไงปั๊มอีก
เฮ้ยปั๊มอีกบอกโอ้ โอ้
อ๋อ
โอ้
อืมครบไม่รู้เรื่อง
แน่
จำนวนที่ท่านเห็นดังต่อไปนี้นะคะ คือจำนวนที่ทำการจัดสร้างโดยบัญชาจากองค์เทพกุมารเสื้อขาวหรือแปะอีเซียนทงค่ะ แต่ปัจจุบันจำนวนไม่ได้เหลือตามนี้แล้วนะคะ รีบเลยช้าอดหมดนะ แล้วจะมาเสียดายและบอกว่ารู้งี้ ท่านใดที่ทำกิจการการค้าการขายหรือเซลล์ต่างๆนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมีพกติดตัวไว้